ขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของ เรื่องสนุกสนุกนะครับ มีคุณแม่สามคนวัยหกสิบนะครับ เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนมัธยมด้วยกัน พอลูกโตหมดแล้วนะครับสามคนก็มากินน้ำชากันนี่เป็นคนต่างชาตินะครับ แล้วก็พูดคุยถึงเรื่องต่างๆที่เคยผ่านมาในชีวิตนะครับและแน่นอนครับในงานนี้ก็พาลูกตัวเองมาด้วยนะครับ แล้วถึงเวลาที่สำคัญที่ทุกคนภูมิใจก็คือการแนะนำลูกตัวเองว่าเป็นใคร ผ่านมาเด็กคนนั้นที่เคยเจอตอนเด็กๆตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะฮะ คนแรกก็เดินเข้ามานะครับ คนนี้นะครับเป็นคุณแม่คนแรกก็อธิบายว่าคนนี้เป็นประธานบริษัทชื่อนี้นะครับพอพูดชื่อปุ๊บทุกคนก็ตกใจมากเลยนะครับว่าเป็นบริษัทใหญ่ระดับประเทศเลยทุกคนก็บอกว่าโอ้สวัสดีค่ะท่านประธานนะครับ พอคนที่สองเดินเข้ามานี่นะครับ <laughs> แม่แม่เขาก็อธิบายบอกว่าเขาเป็นใครนะครับผู้ชายคนนี้นะครับเป็นเจ้าคณะ ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเป็นทางด้านความเชื่อศาสนานะครับที่ใหญ่ที่สุดใน ประเทศนั้นเลยนะครับได้รับความเคารพอย่างสูงพอเดินโผล่หน้ามาปุ๊บทุกคนตกใจเลยโอ้โหลูกเธอเป็นถึงขนาด คนนี้เลยเหรอเป็นเจ้าคณะใหญ่ที่สุดเลยนะครับแม่ทั้งสามก็เลยบอกว่าโอ้สวัสดีค่ะท่านเจ้าคณะนะครับ พอลูกคนที่สามเข้ามานะครับทุกคนก็คิดว่าคง อะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแต่สุดท้ายนะครับเป็นอะไรรู้ไหมครับผู้ชายคนนี้เป็นฟิต ครูสอนฟิตเนสนะครับ แต่ว่าผู้ชายคนนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ อกผายไหล่ผึ่งกล้ามโตมากนะครับใส่เสื้อกล้ามมาหน้าตาหล่อเหลามากๆเลยนะครับคุณแม่ทั้งสามคนก็พูดพร้อมๆกันว่าโอ้ my god หล่อมากเลยนะครับโอ้ my god นะครับ สูงกว่าทุกคนเลยนะครับ ครับรู้ตลกด้วยนะฮะก็ เอาให้ตลกแล้วกันนะครับครับไม่ต้องเครียดมากนะครับชีวิตคนเรานะครับเอเมนนะครับวันนี้ผม มาในหัวข้อที่ชื่อว่า เป็นซีรีส์เลยนะครับมีทั้งหมด ซีรีส์ชื่อเรื่องของการปลดปล่อยการอัศจรรย์ของพระเจ้าบนชีวิตเนี่ยอยากฟังเลยฮะนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับจะมีเป็นซีรีส์อาจจะสามตอนหรือสี่ตอนไม่แน่ใจนะครับเพราะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะครับผมจะมีการได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอัศจรรย์ของพระเยซูนะครับและ อะไรเป็นกุญแจในการปลดปล่อยการอัศจรรย์ของพระเยซูมาบนชีวิตนะครับ ครับ นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับเวลาการอัศจรรย์เนี่ยครับท่านต้องเข้าใจนิดนึงนะครับหลายคนอยากเห็นการอัศจรรย์ในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการอัศจรรย์มีเป้าหมายอะไรนะครับในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบสาม สิบสี่วิบัติแก่เมืองโคราซินวิบัติแก่เจ้าเมืองเบธไซดาเพราะการอัศจรรย์ที่ทำในท่ามกลางเจ้าถ้ากระทำที่เมืองไทระไซดอนที่เป็นเมืองที่คนคานาอันหนีไปอยู่ข้างบนนะครับพูดง่ายคือซีเรียนั่นเองนะครับ เมืองนั้นคงนุ่งห่มผ้ากระสอบนั่งบนขี้เถ้ากลับใจเสียนานแล้วนะครับพระคัมภีร์บอกว่าไงครับการอัศจรรย์ทำเพื่อให้คนนั่งบนขี้เถ้ากลับใจใหม่ การอัศจรรย์การหายโรคทุกอย่างนะครับทำเพื่อทำให้คนกลับใจใหม่จากความบาป พี่น้องเอเมนไหมครับหมายว่าการอัศจรรย์นะครับที่จะเกิดขึ้นบนชีวิตท่านไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะมาแข่งกันว่าคริสตจักรนี้การอัศจรรย์โหดกว่าอีกคริสตจักรหนึ่งหรือว่าคนนี้อาจารย์คนนี้มีการเจิมอะไรสูงกว่าอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่ฟังมอนิเตอร์ช่วยลดเสียงนิดนึงให้มันเข้ามาด้วยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าการอัศจรรย์นะครับมีเป้าหมายให้คนกลับใจมาแสวงหาพระเจ้า นะครับ ผมขอพูดถึงเมืองตอนนี้นะครับผมขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงเมืองสองเมืองในการเริ่มพันธกิจของพระเยซูนะครับ พระเยซูนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่า Miracle Worker นะครับหรือคนที่ทำการอัศจรรย์นะครับคนที่ทำหมายสำคัญการอัศจรรย์นะครับ เมืองที่ผมวงให้เห็นในรูปนี้นะครับ เมืองแรกชื่อเมืองนาซาเรตนะครับอยู่ทางตอนกาลิลีตอนใต้นะครับและอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมือง มาไหมฮะ เมืองคาเปอร์นาอูมนะครับหรือว่าเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองชายทะเลอยู่บริเวณทะเลกาลิลีด้านบนนี้นะครับสังเกตว่าจะมีถนนเส้นหนึ่งตัดผ่านแล้วก็จะติดกับทะเลด้วยนะครับ เมืองนาซาเรตเป็นเมืองเกิดของพระเยซูนะครับแต่ว่าพระเยซูโดนปฏิเสธแต่ในเขตกาลิลีทั้งหมดนี้นะครับพระเยซูเนี่ยไม่ได้ปักหลักรับใช้พระเจ้าที่นาซาเรตแต่พระองค์ปักหลักที่คาเปอร์นาอูมนะครับ คาเปอร์นาอูมเป็นเมืองที่มีการทำอัศจรรย์เยอะที่สุดในพระคัมภีร์นะครับแล้วก็เป็นเมืองที่ร่ำรวยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามีข้อคิดอะไรจากเรื่องของการทำอัศจรรย์ของพระเยซูนะครับ ก่อนอื่นนะครับพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแล้วก็มีคำพยากรณ์ในอิสยาห์สิบเอ็ดข้อหนึ่งนะครับจะมีหน่อหนึ่งแตกออกมาจากตอของเจสซีและกิ่งหนึ่งที่งอกจากรากของเขาน่าจะเกิดผลพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าพระเมสสิยาที่จะมาจะเกิดจากพงศ์พันธุ์ของดาวิดนะครับเพราะเจสซีเป็นพ่อของดาวิดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าในภาษาฮีบรูเดิมนี้นะครับคำว่ากิ่ง มีออกเสียงว่าเนเซิร์ตนะครับซึ่งจริงๆนะครับเป็นราก ของชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่านาซาเรต หมายว่าคำพยากรณ์นี้ในอิสยาห์สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนี้นะครับบอกว่าพระเยซูจะเป็นคนที่มาจากเมืองนาซาเรตนั่นเอง ในมัทธิวสอง ยี่สิบสามบอกว่าไปอาศัยในเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรตพี่น้องเห็นไหมครับเพื่อจะสำเร็จตามพระวจนะซึ่งเขียนโดยศาสดาพยากรณ์ว่าเขาจะเรียกพระองค์ว่าชาวนาซาเรต ในสดุดีบทที่ยี่สิบสองข้อที่ห้าข้อที่หกนะครับข้าพเจ้าเป็นดุจตัวหนอนไม่ใช่คนคนก็ด่าประชาชนก็ดูหมิ่นสดุดีนะครับพูดถึงคำพยากรณ์ถึงพระเมสสิยาว่าจะถูกดูหมิ่นและแน่นอนคนที่มาจากนาซาเรตทุกคนจะถูกดูหมิ่นเพราะนาซาเรตนะครับเป็นเมืองล้าหลัง นะครับทั่วไปในแคว้นกาลิลีมีแต่คนดูถูกเมืองนาซาเรตว่าเป็นเมืองด้อยพัฒนาเป็นพวกหลังเขา นะครับพอพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นชาวนาซาเรตนะครับพระองค์ก็คนโดนคนดูหมิ่น เยซูชาวนาซาเรตไม่ได้เท่นะครับเยซูเยซูชาวนาซาเรตพูดปุ๊บดูหมิ่นทันทีว่าเป็นคนล้าหลังหลังเขา นะครับเมืองนี้นะครับเป็นเมืองที่ไม่มีชื่อเสียงมากๆขนาดว่าโจเซฟุสนะครับบันทึกชื่อเมืองสี่สิบห้าเมืองในเขตกาลิลีนะครับยังไม่มีชื่อนาซาเรตเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่รู้จักไม่มีความสำคัญและตรงตามคำพยากรณ์ในสดุดียี่สิบหก ยี่สิบสองข้อที่หกบอกว่าข้าพเจ้าเป็นดุจตัวหนอนไม่ใช่คน คนก็ด่าประชาชนก็ดูหมิ่นนี่คือบริบทพื้นฐานที่พระเยซูเกิดขึ้นพระเยซูเป็นชาวนาซาเรต นาซาเรตนะครับเป็นเมืองเล็กมากๆแต่จริงๆเมืองข้างๆนี่นะครับจะเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆเขาเรียกว่าไข่มุกของกาลิลีเขาเรียกชื่อเมืองเซฟโฟริสนะครับนี่คือ stadium ปัจจุบันที่ยังอยู่ในเมืองเซฟโฟริสเซฟโฟริสเป็นเมืองที่กษัตริย์ เฮโรดอันติพาสนะครับตั้งใจจะทำให้กลายเป็นเมืองไข่มุกของกาลิลีคล้ายๆกับกรุงเทพมหานครหรือภูเก็ตนี่นะครับ เมืองกาลิลีนาซาเรตนี่ครับไม่มี ถนนใหญ่ไม่มีการจ้างงานนะครับ เป็นประชากรน้อยมากคนเคร่งศาสนาโลกแคบปิดใจกับสิ่งใหม่ๆแต่นาซาเรตนะครับคนเกือบทุกคนไปทำเป็นเหมือนที่พักคนงานนะครับแล้วคนทั้งหมดเนี่ยไปทำงานที่เมืองเซฟโฟริสนะครับตั้งประมาณสี่ไมล์ทางตอนเหนือของนาซาเรต เมืองนี้เป็นเมืองที่อากงอาม่าของพระเยซูอาศัยอยู่นะครับ อากงอาม่าพระเยซูน่าทำงานเป็นนักเขียนพระคัมภีร์ในธรรมศาลาที่เซฟโฟริสนั่นเองและโยเซฟนี่นะครับก็เป็นผู้รับเหมาใหญ่ในเมืองก่อสร้างที่ชื่อเซฟโฟริสไม่ใช่เป็นคนจนนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคที่ทำงานที่ได้เงินเยอะนะครับ นะครับนี่คือพื้นฐานของที่ตรงนี้ผมให้เห็นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือในลูกา สี่สิบสี่ พระเยซูเสด็จกลับไปด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณไปยังแคว้นกาลิลี กิตติศัพท์พระองค์ก็เลื่องลือไปโดยรอบนะครับพระองค์ไปสั่งสอนในธรรมศาลาได้รับการสรรเสริญจากคนทั้งปวง และพระองค์ก็มาถึงนาซาเรตหมายว่าพระเยซูกลับไปกาลิลีก่อนแล้วก็ไปเทศนาตามธรรมศาลาในเมืองต่างๆจนเกิดชื่อเสียง นะครับแล้วค่อยกลับไปที่กาลิที่นาซาเรตพระเยซูไม่ได้ตรงไปนาซาเรตเลยนะครับ พระเยซูรับบัพติศมากับยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนและพระองค์ก็ถูกทดลองสี่สิบวัน แล้วสุดท้ายก็กลับไปที่ฤทธิเดชในที่สุดนะครับไปนาซาเรตและนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นาซาเรตนะครับหมายว่าคนที่นาซาเรตคงพอได้ยินมาบ้างว่าเยซูลูกโยเซฟเนี่ย มีชื่อเสียงขึ้นมา คงมีกระดิกกระดิกหูบ้างนะครับ ที่เกิดต่อมาก็คือพระเยซูโดนปฏิเสธครับในลูกาบทที่สี่ข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาในวันสะบาโตตามเคย แล้วก็ข้อสิบเจ็ดบอกว่าเขาจึงส่งพระคัมภีร์อิสยาห์ศาสดาพยากรณ์ให้แก่พระองค์ นะครับพระเยซูก็พูดถึงสิ่งที่พระคัมภีร์พยากรณ์ถึงพระเยซูนะครับในอิสยาห์หกสิบเอ็ด นะครับบอกว่าพระวิญญาณแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่บนข้าพเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้สำหรับประกาศข่าวประเสริฐแก่คนยากจน พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้ารักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ให้ประกาศแก่คนตาบอดจะได้เห็นอีกให้ปลดปล่อยผู้ฟกช้ำเป็นอิสระ ให้ประกาศปีโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงส่งม้วนหนังสือคืนให้แก่เจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้เนี่ยพระเยซูก็บอกว่าเนี่ยคำพยากรณ์ถึงเราแต่พี่น้องสังเกตนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าในธรรมศาลาในวันสะบาโตตามเคยหมายว่าเคยก่อนหน้านี้และเขาส่งพระคัมภีร์อิสยาห์ให้พระเยซูไม่ได้เลือกเล่มเอง ทำไมรู้ไหมฮะเพราะว่าในธรรมธรรมธรรมเนียมยิวนะครับคนจำนวนมากที่เป็นคนยิวนะครับถูกแตกกระจายไปอยู่ตามประเทศต่างๆก็เลยเกิดคนกลุ่มหนึ่งที่พระคัมภีร์ภาษาไทยแปลว่าคนกรีกแต่ไม่ใช่ครับเขาเป็นเฮเลนิสติกยิวหรือคนยิวพูดภาษากรีกไม่พูดภาษายิวนะครับคนเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนคนกรีกแต่ว่าเชื้อสายเป็นยิวเพราะไปอยู่ตามประเทศต่างๆแล้วรับบียิวมีวิธีการที่จะทำให้พระคัมภีร์ไม่หายไปโดยการให้หัวหน้าครอบครัวท่องพระคัมภีร์คนละตอน แล้วพระเยซูนะครับก็เลยเข้าไปธรรมศาลาในวันสะบาโตตามเคยเพื่อจะไปอ่านพระคัมภีร์ตามลำดับที่ถูกกำหนดไว้ และพี่น้องเจ๋งไหมครับว่าพระเจ้าสามารถกำหนดให้พระเยซูอ่านอิสยาห์หกสิบเอ็ดตรงตามคำพยากรณ์ของตัวเองได้ พระเยซูต้องเกิดยังไงพระเจ้าคำนวณไม่หมดเลยนะครับและสุดท้ายพระเยซูเขาก็จะส่งพระคัมภีร์อิสยาห์หมายว่ามันตามคิวนะครับไม่ได้ไม่ได้คิดเองไม่ได้อยู่ดีจะไปอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เองพระเยซูคริสต์นะครับอ่านสิ่งที่พระเจ้าจัดลำดับเอาไว้และสุดท้ายนะครับเขาก็ถูกพระเยซูก็อ่านลำดับนี้ในเวลาวันนี้ พี่น้องเจ๋งไหมครับถ้าพี่น้องไม่เข้าใจธรรมเนียมยิวพี่น้องก็จะไม่เข้าใจว่าพระคัมภีร์นะครับมีรายละเอียดจริงๆนะครับ ปฏิกิริยาหลังจากอ่านเสร็จนะครับแล้วพระเยซูบอกพระองค์เป็นเป็นคนนั้นแหละที่อยู่ในคำพยากรณ์นี้นะครับมัทธิวสิบสามข้อห้าสิบห้าบอกว่าคนนี้เป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือนะครับยิงพระเยซูไม่ได้จนมานั้นมีพี่น้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าพระเยซูยังจนเลยเปาโลยังจนเลยนะครับท่านไม่เข้าใจจริงๆนะครับพระเยซูรวยมาก นะครับรวยจริงๆนะครับเพราะจริงๆพระโยเซฟนี่นะครับเป็นผู้รับเหมาใหญ่นะครับในเซฟโฟริสเมืองรวยมากไม่ใช่อยู่นาซาเรตนะครับ และน้องสาวทั้งหลายของเขาก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือนะครับ น้องของเขาคือยากอบนะครับพระธรรมยากอบโยเซฟซีโมนและพระธรรมยูดาสยูดาสไม่ใช่หรือยูดานี่นะครับ เมืองเล็กๆอย่างนี้อย่างนาซาเรตนะครับเป็นเมืองที่คนปิดใจ คนรู้จักพ่อแม่น้องสาวน้องชายของพระเยซูเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็บอกว่าคนคุ้นชินกับพระองค์แล้วก็คิดว่าพระองค์เป็นครอบครัวคนธรรมดาที่เคยอยู่ระดับเดียวกับเขา ภาพนี้คือภาพที่ผมรู้สึกว่าสื่อความเป็นเด็กแถวบ้านได้มากที่สุด นะครับแค่ขี้มูกอยู่นะครับท่านเคยเห็นเด็กแบบนี้วิ่งอยู่แถวบ้าน บ้านผมก็มีเด็กมาหลายคนบางคนก็แค่ขี้มูกแบบนี้นะครับ ลูกาสี่ยี่สิบสองบอกว่านะครับคนนี้เป็นบุตรชายโยเซฟไม่ใช่หรือแต่พี่น้องฟังดีนะครับในก่อนหน้านั้นในลูกาสี่สิบสองบอกว่า คนทั้งปวงก็เป็นพยานรับรองคำของพระองค์คือนาซาเรตนี้นะครับเป็นพยานรับรองคำของพระองค์และประหลาดใจ ด้วยถ้อยคำอันประกอบด้วยพระคุณ หมายว่าคนเหล่านี้รู้สึกเฮ้ย ทำไมผู้ชายคนนี้พูดแล้วมันรู้สึก จืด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  ขึ้นมาในใจมีพระคุณในคำพูดในคำสอน แต่คนนี้ก็เป็นลูกโยเซฟไม่ใช่หรือ ประหลาดใจว่าทำไมไอ้ลูกโยเซฟไอ้เด็กแคะขี้มูกคนนี้มันมันมันมีการคำพูดประกอบด้วยพระคุณ ง่ายๆนะครับเป็นคนไทยก็บอกอ้าว นี่ไอ้ต้อยลูกสมพรไม่ใช่หรือ เขาคิดว่าเขาเป็นใครถึงกล้ามาบอกว่าเขาเป็นพระเมสสิฮา ต้อยนี่นะ หน้าไอ้ไอ้เด็กแคะขี้มูกหน้าบ้านเรานี่นะ อยู่ดีก็มาทำแบบนี้พี่น้องเข้าใจไหมครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในลูกาสี่ยี่สิบนะครับแล้วพระองค์ม้วนหนังสือคืนเจ้าหน้าที่นะครับนั่งลงตาคนทั้งปวงในธรรมศาลาก็เพ่งดูพระองค์ คำว่าเพ่งดูนะครับในภาษาเดิมแปลว่าคนที่เพ่งมองด้วยสายตาเหมือนงูพิษที่พยายามจะฝังเขี้ยวไปในคนที่กำลังพูดอยู่ มองด้วยสายตาจะกินพระเยซูให้ได้โกรธแค้นพระเยซูมากๆที่พระเยซูมากล่าวอ้างว่าเป็นคนนั้นที่จะมาปลดปล่อยคนมากมายไอ้ต้อยลูกสมพรมากล้าพูดอย่างนี้ได้ยังไง พระเยซูรู้ใจเขาดีในข้อยี่สิบสี่ก็เลยบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าไม่มีศาสดาคนใดได้รับการต้อนรับในบ้านเมืองของตน ความคุ้นชินทำให้พระเยซูทำอะไรให้ไม่ได้เลย นะครับงูพิษแบบนี้ครับ มองด้วยสายตาจะกินพระเยซูให้ได้ต่อมานะครับคน คนทั้งปวงในข้อยี่สิบแปดคนทั้งปวงในธรรมศาสตร์ได้ยินก็โกรธยิ่งนักจึงลุกขึ้นและผลักพระองค์ไปเรื่อยๆนะครับออกจากเมืองไปยังแง่เงื่อมเขาของเมืองเขานี่คือภูเขาชื่อ Precipice นะครับนี่คือ หน้าผาที่เขาจะผลักพระเยซูตกลงไปนะครับคนเนซาเรตโกรธมากครับพยายามจะฆ่าพระเยซูให้ได้นะครับ ก็โดยเพราะพระเยซูทำการอัศจรรย์หนึ่งคือพระองค์ทรงดำเนินผ่านท่ามกลางเขาไป คนผมว่าไม่ใช่คนเดียวทำภาษาอาจจะมาทั้งเมืองเลยจะผลักไอ้ต้อยลูกสมพรตกตกผาให้ได้นะครับแล้วก็อยู่ดีพระเยซูก็เดินผ่านเข้าไปได้เลยอย่างอัศจรรย์ ว้าว นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเยซูทำอะไรครับพระเยซูไปคาเปอร์นาอูมเลยนะครับพระองค์เสด็จไปยังเมืองคาเปอร์นาอูมแคว้นกาลิลี หลังจากที่พยายามจะฆ่าพระเยซูนะครับพระเยซูก็เลยย้ายเมืองซะเลยนะครับไปคาเปอร์นาอูมแคว้นกาลิลีนะครับ ปฏิกิริยาของคนที่คาเปอร์นาอูมกับนาซาเรตนะครับกับพระเยซูไม่ต่างกับกลางวันและกลางคืน นาซาเรตเมืองยากจนเล็กปิดใจ และเป็นเมืองที่ไม่น่าสนใจกับคาเปอร์นาอูมเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในเขตกาลิลี เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับบางคนจะคิดว่าคนรวย อะไรนะครับ ยากเหมือนอูฐลอดรูเข็มจริงๆไม่ใช่นะในภาษาเดิมบางคำภาษากรีกคำนี้นะครับบางทีใช้คำว่าเป็น เชือกขนอูฐ นะครับหมายว่าเชือกที่ทำด้วยขนอูฐมันจะไม่ได้เข้าเข็มง่ายๆแต่เข้าได้ แต่ไออูฐลอดรูเข็มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับคนอ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจไม่เข้าใจบริบทก็เลยตีความว่าคนรวยน่าจะปิดใจเรื่องพระเจ้าจะไม่จริงนะครับ เพราะคนคาเปอร์นาอูมรวยทั้งนั้นเลย พี่น้องเข้าใจไหมครับบางทีคนร่ำรวยนะครับอาจจะมีที่เขาร่ำรวยเพราะว่ามันมีการอวยพรในครอบครัวบางทีอาจจะเกิดจากการที่เขาเป็นคนขยันอาจจะเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ชอบให้คนอื่น และบางคนที่ยากจนอยู่ตลอดนะครับอาจจะเป็นคนที่ขี้เหนียว อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยให้ใครอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบาปก็ได้ ผมไม่ได้บอกว่าทั้งคนรวยคนจนเป็นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับไม่ได้ไม่ได้ว่าใคร คาเปอร์นาอูมเป็นเมืองที่สวยงามนะครับเปิดใจร่ำรวยอยู่ชายฝั่งทะเลกาลิลีนะครับที่เห็นในแผนที่คาเปอร์นาอูมเป็นเมืองที่กระจอกกระจายไปด้วยนักท่องเที่ยว การค้านะครับนักเดินทางเป็นเมืองที่มีท่าเรือใหญ่ที่สุดในทะเลกาลิลีนะครับมีเรือเข้าออกมีธุรกิจ fish burger มีธุรกิจ ชาวประมงนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเต็มไปหมดและยังเป็นเมืองที่ตั้งของทหารโรมันอีกด้วยนะครับที่มีเหตุการณ์ที่นายร้อยมาขอความช่วยเหลือจากพระเยซูก็อยู่ในเมืองคาเปอร์นาอูมนี่เช่นกัน แล้วก็ยังมีออฟฟิศเก็บสัมสัมภาระใหญ่นะครับอยู่ที่คาเปอร์นาอูมเพราะเป็นเมืองชายแดน ที่พระเยซูเจอกับมัทธิวนั่นเองนะครับ จากองค์ประกอบแบบนี้นะครับคาเปอร์นาอุมเป็นเมืองที่มีระดับการค้าท่องเที่ยวนักเดินทางเก็บภาษี เมืองคาเปอร์นาอุมเลยเป็นเมืองที่รวยมากๆเป็นเมืองประมาณเมดิเตอร์เรเนียน นะครับมีร้านอาหารริมทะเลสาบกาลิลีนะครับ มีมีแบบนั่ง hang out อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมืองสวยงามมากๆและเป็นสถานที่ที่พระเยซูใช้เป็นหลักในการสร้างการอัศจรรย์จำนวนมากจนคนเรียกว่าคาเปอร์นาอุมคือ City of Jesus นะครับ นอกจากนี้นะครับทางกายภาพนะครับเมืองคาเปอร์นาอุมยังตั้งอยู่ที่ถนนที่เส้นขาวๆนี้นะครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าเวียมาริสนะครับหรือถนนทางแห่งทะเล เป็นไฮเวย์ที่วิ่งตั้งแต่ซีเรียนะครับ เมืองดามัสกัสลงมาถึงอิสราเอลนะครับแล้วก็ลงใต้ไปถึงอียิปต์นะครับหมอทุกคนที่จะเดินทางผ่านอาณาจักรเหล่านี้ต้องผ่านถนนเวียมาริสและทุกคนต้องผ่านเมืองคาเปอร์นาอุม พี่น้องเห็นไหมพระเยซูเลือกเมืองที่ฉลาดมากเลยนะครับคนจำนวนมากนะครับทั่วแคว้นเพื่อจะมาชมทะเลกินอาหารดีๆที่คาเปอร์นาอุม เป็นถนนหลักปัจจุบันก็มีถนนหลักสร้างทับเวียมาริสเก่านะครับ ตำแหน่งทางยุทธศาสตร์แบบนี้นะครับพระเยซูใช้ในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเยซูและสุดท้ายนะครับมีคนเห็นการอัศจรรย์จำนวนมากมายและคนก็แห่แหนกันมาทำ ถนนเวียมาริสก็มาเจอพระเยซูพระเยซูกลายเป็นจุดสนใจทางการท่องเที่ยวในเมืองคาเปอร์นาอุมเป็นที่สุดนะครับ บทเรียนที่ได้จากเมืองสองเมืองนี้นะครับคาเปอร์นาอุมและนาซาเรตนะครับเราจะเห็นพระหัตถ์พระเจ้าที่แตกต่างกันเพื่อที่จะบอกว่าเราอย่าเป็นเหมือนคนนาซาเรตแล้วเราควรจะเป็นเหมือนคนคาเปอร์นาอุม เมืองคาเปอร์นาอุมเห็นการอัศจรรย์จำนวนมากแต่เมืองนาซาเรตไม่เห็นแม้แต่ประกายไฟของพระพร ทำไมครับการอัศจรรย์จำนวนมากในคาเปอร์นาอุมนะครับผมจะไล่ให้ฟังคร่าวๆนะครับ พระเยซูไล่วิญญาณชั่วในมาระโกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดรักษาแม่ยายเปโตรจากไข้มัทธิวแปด สิบห้ารักษาคนป่วยผีร้ายมัทธิวแปด สิบหกรักษาคนง่อยมัทธิวเก้า หนึ่งถึงแปดรักษาคนโรคเรื้อนมัทธิวแปดถึงสอง สี่นะครับ รักษาคนแขนพิการมัทธิวสิบสองข้อสิบถึงสิบสามรักษาลูกขุนนางยอห์นสี่ สี่สิบหก ห้าสิบสี่ พระเยซูทำจับปลานะครับลูกาห้า หนึ่งถึงสิบเอ็ด รักษาคนใช้ของนายร้อยนะครับมัทธิวแปด ห้าสิบสามพายุสงบในกาลิลี มัทธิวแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับ รักษาผู้หญิงตกเลือดมัทธิวเก้า รักษาลูกสาวไยรัสจากความตายมัทธิวเก้า รักษาคนตาบอดสองคนขับผีใบ้มัทธิวเก้า พระเยซูเดินบนทะเลมัทธิวสิบสี่เลี้ยงคน สี่พัน คนมัทธิวสิบห้า พระเยซูรักษาเด็กชายอยู่ภายใต้ผีรักษาทำการอัศจรรย์ได้เงินจากปากปลาการอัศจรรย์ที่ยาวเหยียดนะครับไม่เกิดที่นาซาเรตเลย ไม่มีแม้แต่การอัศจรรย์เดียว นาซาเรตไม่เห็น พระพรบนชีวิตเลย พี่น้อง หลายครั้งนะครับ บนชีวิตท่านนี่นะครับไม่เห็นพระพรเหมือนนาซาเรตเพราะอะไร นะครับมาที่ตัวเลขเลยนะครับ สมการและตัวแปรครับผมให้สองสมการจากการอ่านบทความข้างต้น คุณคุณไหมฮะ กลับไปสอบเอนทานอีกรอบนะครับเด็กมัธยมอาจารย์อย่าทำให้หนูสะเทือนใจกับวิชานี้มาก นะครับ n คูณร้อยเท่ากับศูนย์ c คูณร้อยเท่ากับหมื่น หมายความว่าตัวแปร n คือนาซาเรต ตัวแปร c คือคาเปอร์นาอูม ผลลัพธ์พระเยซูคือร้อยเป็นตัวแปรคงที่ พระเยซูมีการเจิมไม่จำกัดการชีวิตบริสุทธิ์พระองค์เป็นพระเจ้านะครับ การ ค่าคงที่นี้คูณด้วยนาซาเรตเท่ากับศูนย์ หมายว่าบางอย่างที่นาซาเรตทำนะครับทำให้ไม่เกิดพระพรและการอัศจรรย์ บางทีชีวิตท่านนะครับทำไมคนทั้งโบสถ์เนี่ยมาเป็นพระพรอยู่ได้พี่แพทก็ขายบ้านที่ติดสุสานได้สี่เท่าซื้อบ้านใหม่ปลดหนี้เดิมทำไมของฉันมันปิดมายี่สิบปีไม่หลุดสักที นะครับเก้งเก้งสารภาพปุ๊บอยู่ดีได้งานใหม่ไม่ได้เงินเดือนขึ้นพันห้าสองพันคงขึ้นหลายเป็นหมื่นนี้นะฮะมีข้าวกินสามมื้อทำไมไม่เกิดกับฉัน ทำไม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 ก็ท่านแปะใส่ตัวแปรผิดไง ท่านน่ะเป็น N ท่านไม่เป็น C พี่น้องเข้าใจไหมตัวแปรที่ท่านไปคูณน่ะมันเป็นตัวแปรที่คูณตัวแปรคงที่แล้วมันกลายเป็นศูนย์ มันเลยไม่มีพระพร นะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในลูกาสี่สิบสองบอกว่าถ้อยคำพระเยซูประกอบด้วยพระคุณนะครับพระคุณนะครับมาจากภาษาเดิมคำว่าชาริสหมายความว่าแช่มชื่นสดชื่นมีชีวิตหมายว่าเขาฟังพระวจนะพระเจ้านะครับรู้สึกแช่มชื่นมีชีวิต แต่ประโยคต่อมาบอกเป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือ เขารู้สึกมีความขัดแย้งกันว่าคนที่เคยอยู่ระดับเดียวกับเขานั้นมันถูกยกขึ้นมาสูงกว่าเขา เขารู้สึกว่าพยายามจะกดคนนั้นที่ถูกพระเจ้ายกขึ้นสูงแล้วให้มาเท่าเทียมกับเขา เขาไม่มีคำหนึ่งเขาเรียกว่าคำว่า respect respect ในภาษาเดิมเนี่ยนะครับคือการเหลียวหลังมองใครสักคนก่อนจะทำอะไรคนที่มีเกียรติคนที่เก่งมากๆเหมือนกับผมยยีจะจะ ตีกอล์ฟนะครับแล้วมีไทเกอร์วูดยืนข้างๆผมก็หันไปดูสักนิดนึงว่าเขาจะคิดยังไงกับผม การเป็นการหันเหลียวดูเป็นการให้เกียรติอะไรบางอย่างนี่นะครับหมายว่า เคล็ดลับของการที่ไม่มีพระพรเลยนะครับก็คือการไม่ให้เกียรติ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับสมัยมัธยมบ้านอยู่ซอยใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยรู้จักเขาตั้งแต่มสองถึงมห้าผมเรียนแค่มห้านะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปเรียนวิศวะจุฬาด้วยกัน เขาเคยจำได้เคยที่รถสองแถวแล้วพูดกับผมตอนซื้อหล่อฮังกล้วยบอกว่าเอกเดี๋ยวเราอยากเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมก็เออก็ก็พูดเก่งอยู่แต่มันก็แบบโทษนะฮะเพื่อนผมก็ไม่ได้รวยผมก็ไม่ได้ ไม่ได้รวยมากนะฮะก็เราก็บ้านธรรมดามากจะเป็นนายกรัฐมนตรีนี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูถูกเขานะครับ พ่อผมกับพ่อเขานี่นะครับรู้จักกันเพราะว่าอยู่สำเพ็งด้วยกันนะครับ รู้จักกันเลยนะครับทั้ง อาอาอาแปะผมเรียกอาแปะ เพื่อนผมก็เป็นเพื่อนผมตั้งแต่มสองถึงมห้าเรียนวิศวะจุฬาก็เป็นเพื่อนกันนี่นะครับ แต่พอโตขึ้นก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะครับตั้งแต่ผมไปเป็น christian นะครับผมจริงจังมากผมชวนทุกคนเลยนะครับทุกคนแตกคือแตกกระจายไปนอกชีวิตหมดเลยนะครับเพื่อนไม่ครบเลยนะครับ ก็ แล้วล่าสุดนี้นะครับเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับเพื่อนผมก็ไปสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อนะครับก็ไปเป็นสสแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าพูดชื่อพี่น้องรู้จักล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นดาวสภาเลยนะครับขึ้น YouTube เต็มไปหมดเลย เก่งมาก พูดเก่งมากนะครับ เพื่อนผมนี่นะครับตอนนี้นะครับผมก็เป็นเพื่อนเคยเรียก ภาษาเพื่อนๆนะครับมอม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับกอไก่ มอม้าเป็นยังไงกอไก่สบายดีอย่างนี้นะครับไม่พูดคำหยาบนะครับ ไม่รู้ว่ามอม้า ไปทำงานเป็นยังไงบ้างวอแหวนนะครับแต่กอไก่โอเคมากๆเลยนะครับ ก็จะพูดด้วยภาษาแบบนี้นะครับแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าพอผมเรียนรู้ว่าเพื่อนผมนะครับมีตำแหน่งทางทาง รัฐบาลนะครับ ประชาชนเลือกเขาเข้าไปนะครับผมสิ่งหนึ่งผมรู้สึกแยกแยะ พี่น้องเข้าใจไหม ผมนี่โคตรรู้จักเขาเลยนะครับพ่อเขาเป็นยังไง อยู่สำเพ็งตระกูลเขาเป็นยังไง มันกลับบ้านกับผมทุกวันนี้นะครับพอเป็นสสปุ๊บนี่นะครับผมพยายามที่จะผมไม่ได้คุยกันบ่อยนะครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าเวลาคุยผมก็จะรู้จักการเขาเรียกว่าแยกแยะและให้เกียรติ เข้าใจไหมเขามีสถานะที่เปลี่ยนไปแต่เขาก็เป็นเพื่อนผมแต่ผมรู้จักแยกแยะที่จะไม่หลู่เกียรติเหมือนชาวนาซาเรต บางคนนี้นะครับไม่รู้จักแยกแยะ แล้วก็การที่คนบางคนสูงขึ้นไม่ได้แปลว่าท่านต่ำลง แต่คนบางคนพยายามจะดึงเขาให้ต่ำลง โดยการกดเขาลงโดยวิธีการทำต่างๆนานา พี่น้องถ้าผมนะครับพูดจากับเพื่อนผมไปที่สภานะครับผมบอกว่าเฮ้ยโทษทีนะ <laughs> สมมติสนิทกันผมไปพูดอย่างนี้นะครับ ต่อหน้านักข่าวนะครับเพื่อนผมคงปวดหัวมากเลยไอไอเอกทำไมพูดอย่างนี้วะอะไรเงี้ย ฉันทำงานอยู่นะอะไรเงี้ย นะครับเขาคงผมขอความช่วยเหลือเขาคงไม่อยากช่วยผมนะครับ